เพื่อน นี่ได้ปลามาพี่น้องมาปิ้ง ปลาทดทง เอิ้นคือกันบ่ อันนี้ก็เรียก อันนี้ก็มีปลา บ้านพี่น้องเอิ้นปลาหยัง บ้านยายปิกเรียก ปลากล้วย บ้านพี่น้องเอิ้นปลาหยัง ปลากล้วยเด้อปลากล้วยบ้านยายปิกเรียกปลากล้วย นี่มาทำการปิ้งกันบัดพี่น้องนี่แหละแนวใส่ ยายปิกใส่ <laughs> ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวเด้อ ก็เกลือ แค่นี้แหละ เขย่าเขย่า นี่แหละแนวใส่พี่น้อง ปิ้งมาเนี่ย วันนี้จะมาปิ้งปลาอบอบเกลือพี่น้องปลาคลุกเกลือล่ะ นี่ปลาทง ปลาทงปลาทงปลากล้วย ปลากลุ่มปลาขาวกลุ่ม คลุกเกลือ คลุกเกลือย่างเลยโอ้ ปลานี้ต้อง มันบังบ่ละเนี่ยโอ้ยเนาะ นี่ปลากล้วยปลากล้วย ปลากล้วยปลาทง ปลากลุ่ม ปลาพวกนี้ต้องย่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน มามามา กลับแล้วนะ ว้าวโอ้ <laughs> ไม่ ไม่ไม่ ขอไม่ไหม้นะ <laughs> ขอไม่ไหม้โอ้มันจะแสบแต่พี่น้อง อืม ขอไม่ไหม้ขอไม่ไหม้ <laughs> โบราณเพิ่นว่าปิ้งปลาขาวอมขี้ ปิ้งปลาคลุกเกลือจ้า บ้านยายปิกกินแบบนี้แหละพี่น้อง บ้านพี่น้องกินคือกันบ่คะ ขอไม่ไหม้นะ <laughs> ปลาอมขี้แนวนี้ต้องทำลายเฉพาะ ปลาสดนะจ้าปลาไม่สดทำไม่ได้นะ แต่มันจะไม่แซ่บ <laughs> บายเขาบายเขา หิวเขาหิวเขา โอ้หัวเขาแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ตรงหัวเขานะ อืม อืม มันคาเต่าเลย อืมแซ่บ เนื้อปลา แซ่บอีหลีได้กินนะกินตอนร้อนๆ อืม อืม นัว พอดี อืม อืม เนื้อของเขา คาเตาเลย อืม อืม แซ่บ หัว หัวเขานี่แซ่บพี่น้อง อืม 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 ฮ้อนฮ้อนโอ้โอ้ ครึ่งตัวเลยเด้อนะ อืม ที่ปลากุมเขาจะขมอำลำเนาะ อืม แซ่บแซ่บ หัว หัวเขา โอ้ยควันฉุยควันฉุยแซ่บโอ้โห โอ้โหฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม อืมอืมอืม